สวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมจอมยุทธ์ภูตถังซานเซิร์ฟไต้หวันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการตีบอสให้ดูนะครับโดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นทีมหลักของผมนะ จะ main เนี่ยจะเป็นแบบ สามเหลี่ยมทองคำครับสามประสานสามเหลี่ยมทองคำ จะใช้ทั้งหมด8ตัวก็จะใส่พวก จะเน้นทีมผมจะเน้นเป็นสายสัมพันธ์นะครับเพราะผมอัพนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร นี่นะครับผมจะเปิดให้ดู ก็ทีมนี้ก็เป็นระดับ5นะครับ สองอันระดับ5หมด อันนี้ก็เป็นระดับ2อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะไม่มีถังซานนะเฮ้ยถังซานมีแต่ว่า ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับผม จะไปดูว่า damage มันจะพอไปได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปเริ่มตีให้ดูนะครับ คือผมได้ลองตีไปแล้วนะวันนี้ตีไป2รอบแล้วก็พลังก็อยู่แค่เนี้ย ได้ประมาณ125นะครับผมจะมาตีให้เพื่อนๆดูกันครับว่า ทีมนอก meta เนี่ย มันจะพอไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะเป็นกดตีมือนะครับเพราะว่า มันต้องใช้แบ่ง skill ไว้เก็บไว้ใช้ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้เลย skill ใช้ไปก่อนทีหนึ่ง เอ้า ขออภัยครับผม ผมจัดผิดนะครับผมลืมใส่วงแหวนมานะ ขออภัยครับแป๊บนึงสักครู่ คือว่าผมลืมว่าผมกดอันนี้ออกไว้ จะเป็นเอา อันหนิงนะครับ มาเพิ่มเกรดให้ จะเน้นเป็นการใช้ skill นะครับเป็นหลัก มาอัพนี่ก่อน อัพเป็นพลัง <coughs> อัพเป็นเลือดไปนะครับผม พลังชีวิต ใส่ นี้ผมก็ เปิดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีใหม่ โอเค นี่นะครับทีมที่จะใช้ก็มี ถังซานคอแล้วก็ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับเอาซือคา มาหงจิ้นนะครับแล้วก็เหล่าอาจารย์นะครับผม ไป ตุ่ม ธรรมดาครับใช้ skill ไป เพราะเราเพิ่มเกียรติได้อยู่แล้วนะครับเพิ่มให้เอาซือขา turn หน้าเราจะใช้เป็นพลังนะครับสามประสานเลย turn นี้เราก็ตีธรรมดาไปก่อน หมองจิ้นเป่าไฟปุ้ง ถังซานทุบ ต่ำ เอาซือขากด แล้วทีนี้เราก็เก็บเกรด เพิ่มให้หมาของจิ้นเหมือนเอ้ยเพิ่มให้เอาซื้อขาเหมือนเดิม ไม่ตาย เอ้า ทำไมผมใช้ไม่ได้ เกรดไม่พอครับ โอ้คำนวณผิด ใช้เทิร์นหน้าเลย จริงๆผมน่าจะใช้ พลังไปนะครับ เทิร์นที่แล้ว แต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ผิดพลาดมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับผม
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
เอาละครับ ก็ damage เท่าเดิมนะครับ คือจะมากกว่าเดิมหน่อย แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าผมคำนวณไม่พลาดนะครับ มันน่าจะทะลุไปจาก 125 ได้นะครับตะกี้ คือผมคำนวณพลาดไป ก็จบการรีวิวนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ คลิปนี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผม เป็นคลิปแรกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปครับ